สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คนในยุคสมัยนี้นะครับผมว่าก็น่าจะพบเจอความทุกข์กันทุกคนนะ มีไหมครับที่คนในโลกเกิดมานี้ไม่เจอความทุกข์เลยผมว่าอย่างน้อยก็ต้องเจอความทุกข์ทางกายนะนั่งนานนี่ก็เมื่อยยืนนานนี่ก็เมื่อยนะครับหรือไม่ก็ความเจ็บไข้ได้ป่วย นะปวดหัวตัวร้อนเนี่ยผมว่าต้องเคยเจอกันทุกคนนะ เพราะฉะนั้นความทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากเลย นะที่คนทุกคนเกิดมาจะต้องเจอนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองง่ายๆก็คือไม่มีใครอยากทุกข์เพราะฉะนั้นเกิดทุกข์ที่ไหนก็ดับทุกข์ที่นั่นถูกไหมฮะ แต่แน่นอนครับพูดง่ายแต่ทำยาก นะก็ยังเห็นคนก็ยังทุกข์อยู่ แล้วเราสังเกตไหมครับเราแยกได้ไหม ทุกข์กายกับทุกข์ใจเนี่ย มันคนละส่วนกัน นะอย่างเช่นว่าเรานั่งนานเราเมื่อยเราทุกข์กายนะครับแต่ใจอาจจะไม่ทุกข์นะถ้าเราเพลิดเพลินกับการทำงาน บางทีเรามีสมาธิกับการทำงานมากๆเราจะทุกข์กายนะครับแต่ใจไม่ทุกข์ด้วย ในทางตรงกันข้ามนะครับ บางทีกายเราสบายอยู่นะครับนั่งนอนในห้องแอร์เนี่ยแต่ใจนี่มันร้อนมันฟุ้งซ่าน มันจะโกรธโมโห มันจะมีเรื่องเอ่อที่มาก่อกวนจิตใจ นอนไม่หลับ เพราะนั้นเรื่องของความทุกข์กายกับทุกข์ใจเนี่ยมันจึงแตกต่างกัน นะครับ หรือถ้าเราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาล่ะครับ เรารักษาไม่หายบางคนนะเจ็บไข้ได้ป่วยมารักษาไม่หาย ป่วยกาย ก็ทำให้เกิด ป่วยใจได้เหมือนกันเพราะเกิดความวิตกกังวลขึ้นมา ห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายห่วงเรื่องการทำการงานห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงนั่นเห็นไหมครับ ทุกข์กายก็นำไปสู่การทุกข์ใจได้ ความทุกข์ใจกินไม่ได้นอนไม่หลับสุดท้ายก็ทำให้กาย ทุกข์ได้เหมือนกันนะมันเลยหนุนกัน มันคนที่โชคดีที่สุดก็คือ นะสุขกายสุขใจคือร่างกายแข็งแรงใจก็ไม่ทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นเกิดทุกข์ที่ไหนก็ดับทุกข์ที่นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเกิดเราเกิดทุกข์ที่กาย เราก็ต้องไปหาหมอสิฮะทุกข์ที่กายเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเกิดไปหาหมอแล้วรักษาไม่หายล่ะ รักษาไม่หายเราก็ไม่ควรปล่อยให้ใจเราทุกข์ เพราะกายรักษาไม่หายในที่สุดแม้แต่กายต้องแตกดับตายไป มันก็ต้องเป็นธรรมชาติของมัน ใจเราก็ไม่ควรทุกข์ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแปลว่าเราต้องแยกให้ออกระหว่างทุกข์กายกับทุกข์ใจ ทุกข์กายนะถ้าไปพบแพทย์แล้วรักษาแล้วกินยาแล้วไม่หายใจก็ไม่ควรทุกข์กับมัน ใจเราต้องพิจารณาว่าเออมันอาจจะเป็นโรคกรรมของเรา มันจะเป็นวิบากกรรมของเราบางอย่าง นะซึ่งมันทำให้เราเกิดการทุกข์กายไปพบหมอกินยาแล้วก็รักษาไม่หายใจไม่ควรทุกข์ไปกับมันนะก็ปล่อยกายทุกข์ของมันอย่างเดียวนะครับ แล้วทุกข์ใจล่ะ ทุกข์ใจก็ต้องไปหาเหตุของการทุกข์ใจ ทุกข์ใจมันเกิดจากเหตุคือกิเลสตัณหา กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ถ้าใครสามารถแก้ไข นะ ดับที่ตัวตัณหาได้นะ ดับกามตัณหา ดับภวตัณหา ดับวิภวตัณหาได้ ความทุกข์ใจก็ไม่เกิด นะ เพราะว่ามันเกิดจากเหตุ นะ เพราะฉะนั้นทางที่จะ ไปดับ ตัณหาสามนะ ก็เรียกว่าทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ทานศีลสมาธิปัญญา เมื่อเราเจริญเหตุนั้น นะ ความทุกข์ก็ดับ ก็เรียกว่านิโรธนิพพาน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเข้าใจความจริง เกิดทุกข์ที่ไหนก็ดับทุกข์ที่นั่น เกิดทุกข์กายก็ต้องดับที่กายถูกไหม เช่นเรายืนนานก็เปลี่ยนเป็นนั่ง เรานั่งนานเป็นทุกข์อีกแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นนอน เรานอนนานเป็นทุกข์ก็เปลี่ยนขึ้นมายืนอีกแล้ว มันจึงกลายเป็นต้องเปลี่ยนอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนก็คือการหนีความทุกข์กาย ถูกไหมฮะ แต่บางทีเราทำงานเพลิน ยืนทำงานเพลิน นั่งทำงานเพลิน กายทุกข์นะ แต่ใจไม่ทุกข์ ใจมันทุกข์มันเกิดจากเชื้อเหตุแห่งการทุกข์ทางใจคือตัณหา ภวะตัณหา วิภวตัณหา กามตัณหา ความอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เราไม่ได้ดังใจ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น หรือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ก็เป็นความทุกข์ทางใจ ถึงบอกไงครับว่าทุกข์เกิดที่ไหนดับที่นั่น เดี๋ยวถ้าเกิดเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ต้องไปหาหมอนะครับ ไม่ใช่ว่าอุ้ยเราทุกข์กายขึ้นมาเจ็บไข้ได้ป่วยเราเลยอดทนอย่างเดียวนะ มันก็รักษาไม่ถูก ทุกข์กายก็ไปหาหมอ หมอก็รักษาจ่ายยาหาย ถ้าหมอจ่ายยาแล้วไม่หายนะ ทุกข์กายไม่หาย ก็อย่าปล่อยให้ทุกข์ใจไปด้วย เพราะมันคนละส่วนกัน ทุกข์กายเนี่ยจะวิบากกรรมบางอย่าง ก็ทำให้ยังไม่ถึงเวลารักษาหาย เมื่อหมดวิบากกรรมไปแล้ว การรักษานั้นก็หายได้ หรือไปพบหมอที่รู้วิธีการรักษาหายได้ ก็อย่าปล่อยให้ทุกข์ใจนั้นมากวนในทุกข์กาย แยกกันคนละส่วน ส่วนทุกข์ใจก็แก้ที่ใจ แก้ที่เหตุแห่งทุกข์ นั่นก็คือกิเลสตัณหาในใจ นี่แหละครับง่ายๆ ถ้าเราเข้าใจชีวิตนะครับ ทุกข์ที่ไหน เกิดที่ไหนก็ดับทุกข์ที่นั่นนั่นเอง เกิดทุกข์ที่กายก็ดับทุกข์ที่กาย ถ้ากายนั้นดับไม่ได้นะด้วยทุกข์ใจเราก็ปล่อยวาง แต่หลายคนทำไม่ได้นะครับ กายทุกข์นั้นดับไม่ได้บางคนก็เลยไปคิดสั้นก็มี เพราะไม่เข้าใจว่าทุกข์กายกับทุกข์ใจคนละส่วนกัน ทุกข์ใจก็ดับที่ใจ บางคนเป็นทุกข์กายนะครับ แต่ใจเขาไม่ทุกข์ คนเราทุกคนล่ะครับ ในวัยสุดท้ายของชีวิต ในความเสื่อมสุดท้ายของชีวิต ต้องทุกข์กายทั้งนั้นแหละครับ มันไม่มียารักษา ความเสื่อมแห่งอวัยวะน้อยใหญ่ นะ ความตายก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นฝึกเรื่องของใจที่ไม่เป็นทุกข์ไว้ด้วย นะครับ นะ ด้วยการเจริญสติภาวนา นะ จะใช้วิธีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ